รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเกษตรทำกินค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกสละอินโดในพื้นที่ของสวนแบเลาะอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะที่พี่ส้นจะพามาเรียนรู้นั้นการปลูกสละอินโดถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะวันนี้นะคะแบเลาะค่ะถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบในของพื้นที่ของอำเภอยะหานะคะได้มีการคิดค้นผสมสายพันธุ์สองสายพันธุ์ด้วยกันนั่นก็คือสายพันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึงสายพันธุ์โปรดกจนเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่นั่นก็คือสายพันธุ์สวิปอินบาร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เบลเลาะได้คิดค้นขึ้นมาแล้วก็มีแค่หนึ่งเดียวค่ะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับที่สวนของเบลเลาะแห่งนี้ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ส้นนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนสละนะคะในพื้นที่ของเกษตรกรของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักสละสายพันธุ์ใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นั่นก็คือพันธุ์
สวิต
สวิต
อิมบา
อิมบาค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะพี่ส้นค่ะก็อยู่กับแบรนด์เลาะนะคะถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ของอำเภอยะหาถ้าเกิดว่ามาในพื้นที่ของอำเภอยะหาไม่มีใครที่ไม่รู้จักแบรนด์เลาะค่ะสวัสดีค่ะแบรนด์เลาะค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยแบรนด์เลาะ
ครับ
สละพันธุ์สวิปอินบามันมันมันเกิดขึ้นได้ไงมันมันมาจากไหนพันธุ์นี้
ก็คือแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผมคนหนึ่งเป็นเกษตรกรที่ชอบการทดลองนะครับ
ค่ะ
ก็เดิมเนี่ยผมปลูกสละอินโดนะครับก็มีมีพันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็พันธุ์โพดก
อา
สองพันธุ์นี้
ค่ะ
แล้วก็ จากที่ผมได้ละสองพันนี้ผมก็มาเอาเกสร
มาผสม
มาผสมแล้วก็ทดลองดูว่า
อืม
แม่ตัวนี้พ่อตัวนี้แล้วจะเกิดมาเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมเคยผสม ระกำ
อืม
กับอินโด
ค่ะ
ก็ ประสบความสำเร็จแต่อันนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อนะครับ
อืม
ไม่ตั้งชื่อ อ่าอันนี้ที่ตั้งชื่อมาเนี่ย ผมว่านะครับ ความอร่อยที่ผมให้ทุกคนที่มาที่ชิมเนี่ยเขาก็สุดยอดนะครับความอร่อยความหวานแล้วก็ผมก็ได้ ได้ถาม อาจารย์ที่สภาการศึกษาจากกรุงเทพ
ค่ะ
เขา เขาว่า เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้สุดท้าย อาทิตย์หนึ่งชื่อสละนี้มาก็อาจารย์ตั้งชื่อสวิตอิมบา
สวิปอิมบาแล้วมันมันแบบสื่อถึงอะไรไหมคะกับชื่อนี้
ก็ผมไม่รู้นะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าสวิต
คือ
หมายหมายความว่าหวาน
อ๋อ
นะ
สวีทค่ะ
อ่า แล้วอิน
สวีท
อิน
อิน
อินเนี่ยต้นกำเนิดมาจากอินโด
อ๋อ sweet หวานแล้วก็อิน
อ่า
คืออินโดเป็นสวีทอินละ
อ่า อ่า อ่าแล้วก็บาเนี่ย
บา
นามสกุลผม
อ๋อนั่นไง
ผม อ่า
ก็เลยเป็นที่มา
สวิต
สายพันธุ์ใหม่ก็คือ
สวิต
สวิต
อินบา
อินบาร์แล้วมันแตกต่างกับพวกแบบสายพันธุ์แบบน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยยังไง
แตกต่างมาก
แตกต่างกันยังไงคะ
ครับถ้าถ้าสมมติว่าสละนี่เราจะส่งขายให้ลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องเกี่ยว อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงก่อนเก็บเกี่ยวที่ว่ามันสุกอันใช่ไหมคะ
ความแก่ความแก่ความแก่
ความที่ ความแก่มา
ลูกมันแก่
อ๋อ
ลูกมันแก่เปอร์เซ็นต์แก่นะ
ต้อง ค่ะ
อ่าอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงจะตัดได้
ตัดได้แต่เป็นพันธุ์ที่สวิตอิมบาที่ผมบอกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ผมการันตีเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมตัดได้แล้ว
ก็ตัดได้
ตัดได้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือความแตกต่างที่เห็นชัดเจนก็เหมือนกับแบรนด์เลาะบอกพี่ซ่อนตั้งแต่แรกว่าถ้าเกิดว่าสลัดเนี่ยเราไปตัดแบบว่ามันยังแบบสุกไม่เต็มที่หรือว่ามันยังแก่ไม่เต็มที่เนี่ยพอตัดออกมาแน่นอนเลยว่าพอเรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะฝาด
อ่า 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 ฝาดติดคอ
แต่อันนี้พอเรามาแบบแบรนด์เลาะได้เกิดการแบบผสมสายพันธุ์ใหม่
อ่า อ่า
เข้าด้วยกันเนี่ยจนเกิดเป็นสายพันธุ์ของที่นี่นั่นคือสายพันธุ์สวิตอินบาร์
ครับ
สามารถตัดได้ตั้งแต่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัดได้เลยการันตีว่าไม่ฝาด
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ ไม่ฝาด
แน่นอน
พอดีจังหวะนั้นพอดีเลยวันนั้นน่ะ มีหน่วยงานจากสงขลา ผมให้เขาชิมเขาว่าเออบางอร่อยมากนี่
อร่อยเลย
อ่าอร่อยมาก ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็พยายาม แล้วสละที่เนี้ยนะ ไม่มีขายในท้องตลาดนะ
อือฮึ
มีเฉพาะ ลูกค้าที่สั่งมาโดยเฉพาะโดยตรงเลย อ่าลูกค้าไม่รู้จักก็มีเยอะแยะเพราะเขาดูในเฟซในไลน์อะไรนะเขาจะสั่งมาผมก็ส่งไป
ค่ะ อืม
ณตอนนี้ผมส่งในราคา หกสิบบาท
อืม
ก่อนโควิดผมส่งแปดสิบบาท
อืม
ตอนนี้ผมลดหน่อยเพราะว่า ผมเอ็นดูเกษตรกรอย่างเขาก็ไม่ น้อยเหมือนกันนะอ่า
ค่ะ
ให้ผมอยู่ได้
อ๋อ
ให้เขากินได้
ผู้บริโภคก็อยู่ได้เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวแบลลอนนะคะพาพี่ส้นไปดูเลยดีกว่าว่านี่แหละเออสายพันธุ์แบบอะไรนะเอาเราเอาไปดูพันธุ์น้ำผึ้งก่อนนะ
อ่า อ่าน้ำผึ้ง
พันธุ์น้ำผึ้งก่อนว่าต้นเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูถึงความแตกต่างของการที่แบลลอได้มีการคิดค้นนั่นก็คือว่าการผสมจาก
อ่า อ่า อ่า
สายน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งสายพันธุ์เพื่อมาเกิดสายพันธุ์ใหม่ของแบลลอนั่นก็คือสายพันธุ์สวีทอินบาร์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะแบเดี๋ยวพาพี่ต้นไปเลยค่ะ
ครับ สวิตอิมบา ครับ เดี๋ยวไปดูต้น
ต้นอะไรก่อน
พันธุ์อะไรนะพันธุ์
พันธุ์สายน้ำผึ้งก่อน
สายน้ำผึ้ง
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าแบลลอนนะคะได้มีการคิดค้นก็คือเอาพันธุ์สายน้ำผึ้งซึ่งเราก็รู้จักกันดีว่าพันธุ์สายน้ำผึ้งเนี่ยถ้าพูดถึงในของสละอินโดเนี่ย
ครับ
มันก็คือสุดยอดแล้วแหละ
ครับ
แล้วเนี้ยค่ะความแตกต่างเอาเดี๋ยวให้แบร์บอกพี่ส้นก่อนเลยว่าพันธุ์สายน้ำผึ้งเนี่ยจุดเด่นของต้นของลูกมันคือยังไง
ครับอ่าพายอ่าสายสายน้ำผึ้งเนี่ยลูกมันจะใหญ่
ค่ะ เอาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลูกมันก็จะใหญ่
อ่าลูกมันใหญ่ ครับนี่นี่ขณะไม่ไม่ไม่เต็มที่นะ
ค่ะ
อ่าถ้าเต็มที่
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
อันนี้ก็ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็จะตัดส่งให้ลูกค้าอืมส่งส่งให้ลูกค้าแล้ว
อ๋อตัดได้เหมือนกัน ค่ะ แล้วต้นอะไรมันก็ไม่ได้แตกต่างใช่ไหมแบร์
ก็ถ้าถ้าไม่สังเกตนี่ก็เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าการที่ว่าแบร์เอาไปคิดสายพันธุ์ใหม่คือสวีทอินบานเพราะว่าเอาของเกสรของต้นเนี้ย
ครับ ครับครับ ครับ
ไปผสมมันก็เลยเป็นเกิดเป็นการสายพันธุ์ใหม่แต่ว่าจุดที่เราสังเกตได้ก็คือว่าในส่วนของลูกใช่ไหมคะ
ครับ ลูกลูกสีผิว
ถ้า สีผิวเอาหนึ่งของถ้าสายน้ำผึ้งก็คือว่าลูกจะมีขนาด
ครับ
ใหญ่แล้วก็สีมันจะเป็นยังไงคะ
ใหญ่ อ่าสีมันจะออกมามาสีอะไรเขาเขาเรียกว่าสีอ่าอ่าถ้าถ้าเป็นโปรดกโปรดกนี่ใหญ่กว่าอีก
เหลืองเหลืองเหลืองน้ำตาล แต่มันจะดำ
ดำ
อ๋อแต่ถ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยมันก็คือตามชื่อเลยมันก็จะออกสีแบบน้ำผึ้ง
ดำ อ่า อ่า อ่าอ่าใช่
อันนี้คือพันธุ์นี้
อ่า
ชิมได้ไหมอะ
ได้
แอบชิมดีกว่าแล้วเราจะได้แบบว่าไปบอกว่า <laughs> พันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็ในส่วนของโพดกใช่ไหมคะอีกอันนึงเขาเรียกอะไรนะ
ครับโปรดก
โพดกว่ามันจะแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็คือจะให้ดูลูกก่อนนะคุณผู้ชมว่ามันจะแบบเปลือกมันจะเป็นสีน้ำผึ้งเลย
อ่าอ่า
อันนี้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ครับ นี่นี่ถึงเวลาส่งให้ลูกค้าแล้ว
อ๋อถึงเวลาสุกแล้ว
อ่าถึงเวลาจะต้องส่ง
เดี๋ยวจะการันตี
ถ้าถ้าเราปล่อยปล่อยอีกอยู่ไม่ได้แล้ว
ด้วยพี่ส้นเอง แล้วบางทีอ่ะแบลลอที่พี่ส้นเคยไปกินอ่ะมันจะแบบ อะไรนะที่มันเป็นเนื้อเหมือนเป็นทรายอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนั้นมันเกิน
หมายถึงว่า สุกเกิน
ครับ
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้ว
นี่นี่เปลือกนะสีน้ำตาลจะแอบชิมละ
อ่า อ่า ถ้าถ้ามันเป็นทรายแบบนั้นมันมันมันไม่กรอบไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่กรอบใช่ไหม
อ่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ให้ดูเนื้อก่อนฮ่าเห็นไหมเนื้อไม่ได้เป็นทราย
อ่า
เนื้อไม่ได้เป็นทรายนะ นี่
เนี่ยสละที่นี่ จะไม่มีในท้องตลาดนะครับ
จะต้องชิมแล้วค่ะเพื่อการันตีเพราะว่าเขามีฉายาสละที่นี่ว่า
ครับ
สละ
รบนม
รสนม
ยี่สิบกว่าปีแล้วที่ขายสละเนี่ย เพียงเวลาไม่ไม่มีเวลาต้องเข้าสวนทุเรียนแล้วถ้าถ้าอยู่ เนี่ยสละ
มันจะแบบ มีกลิ่นนิดนึง
อ่า
ละมุนละมุน
อ่า
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ว่า
ครับ
พันธุ์สายน้ำผึ้ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้เบลเลาะนะคะพาพี่ต้นไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือ
โปดก
โพดก
ครับ
นะว่า
โปดก
โพดกมีลูกไหมวันนี้
มีมีมี
เดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้วก็เราไปดูถึงความแตกต่างแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวเราจะไปจบในส่วนของพันธุ์ใหม่ก็คือพันธุ์
อ่า สวิตอินบาร์
ส วิตอินบาร์ของที่นี่ค่ะอันนี้พันธุ์สายน้ำผึ้งนะ อืมอร่อย ถือว่าได้ถือว่าเด็ด อันนี้คุณผู้ชมจะบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราจะเอาไปผสมกับในส่วนก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ของแบลลอตนั่นก็คือสวีทอินบาร์แต่อันนี้เป็นโปรดก
ครับ โปดก
โปรดกก็คือเป็นของสลัดทางอินโดเหมือนกัน
ครับ
ก็คือมันจะแตกต่างกันยังไงคะกับพันธุ์สายน้ำผึ้ง
ของอินโด อันนี้ลูกมันจะใหญ่แล้วก็มันจะสีดำ
ลูกมันจะใหญ่ อ๋อใช่ มันแตกต่างชัดเจนเลยเมื่อกี้
อ่าอย่างเมืองอ่าอย่างเมืองกี้ก็พันน้ำผึ้งมันออก
สีออกน้ำผึ้งเลยน้ำผึ้งแบบเหลืองๆทองๆ
อ่าสีน้ำผึ้ง อ่าอันนี้ อันนี้ลูกใหญ่
แล้วก็สีมันก็จะดำชัดเจนอันนี้คือความแตกต่างชัดเจนเลย
อ่า ครับครับ
โอเค
อันนี้ ถ้าถ้าเราขายน้ำหนักมันจะดีนะเพราะว่าแต่ละช่อ
แล้วถ้า แล้วถ้าเกิดความนิยมบริโภคของกลุ่มผู้บริโภคในระหว่างสายน้ำผึ้งกับโปรดกนี่อันไหนดีกว่าคะแม่แล้วคะ
อยู่ที่ลูกค้า
ว่าแล้วแต่ใครชอบยังไงใช่ไหม
ครับครับ อ่าลูกค้า
อันนี้ชิมได้แล้วยังอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้
โอ้อดชิมเลยอ่ะว่าจะแบบว่าจะได้ถึงความเด็ด
ยังไม่ได้หรือว่าหรือว่าเอาเอาชิมก่อนก็ได้แต่ว่ารสชาติมันเป็นแค่ไหนแต่ว่าการันตีความอร่อยยัง
เพราะว่าเมื่อกี้เราชิมไปแล้วไงว่าในส่วนของเอ่อพันธุ์น้ำผึ้งอ่ะมันจะออกแบบรสชาติแบบก็กลมกล่อมแล้วก็หวานละมุนละมุนแต่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่ส้มจะแล้วอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะแบร์คะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แข็งแข็งอยู่ อันนี้ประมาณหกสิบ
ก็อีก
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจะ
อีกนานไหม อ๋ออีกอาทิตย์หนึ่งจะตัดแล้วมันก็จะโตกว่านี้ใช่ไหม
ตัดได้ เรื่องตัวไม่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 เยอะแล้ว
อ๋อไม่เยอะแล้ว
ครับ
แล้วเราดูยังไงคะถ้าว่ามันมันได้มันจะมีแบบที่เราสังเกตได้ไหม
อันนี้มัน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 เหลือน้อยละ
อ๋อคือหนามตรงที่ลูกมันเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หนามนะครับ ครับ เหลือน้อย
มันก็จะ เบาบาง
ครับมันจะไม่เยอะ
มันก็จะสามารถที่แบบว่าอ๋อถึงวัยของมันที่มันจะ
ไม่รู้
รับประทานได้แล้ว
ถึงแค่ไหนแล้ว
อันนี้อันนี้พันธุ์โปรดุกนะเดี๋ยวพี่ต้นจะลองชิม
อ่าแต่ว่าถ้าอาทิตย์หน้าน่าจะตัดได้
อ๋อแต่เนื้อมันจะต่างกันจริงนั่นแหละนะ
อ่า หนาหนา
เนื้อหนา
ครับ
เม็ดจะน้อยเมื่อกี้เมื่อกี้เม็ดจะใหญ่นะแสนพึ่งอันนี้เม็ดเล็กเอง
เม็ดเล็ก นะ อ่า อ่า เม็ดเล็ก กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ความอร่อย
อร่อยอยู่นะ
ฮะ ส่งให้ลูกค้าได้นะ
ได้
ได้แล้วนะ
ได้เลยแต่พี่ต้นว่านะถ้าถ้าสำหรับพี่ส้นนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ต้นว่าพันธุ์โปรดกนี่พี่ต้นชอบนะ
ก็ได้นะ อ่า นั่นน่ะ
อืมอร่อย
อ่าเนี่ยโปรดก
อืม ขนาดโปรดกยังอร่อยขนาดนี้
อ่า อ่าโปรดก
แล้วพันธุ์ใหม่ที่ไปเลาะคิดค้นขึ้นมา
อ่า
พันธุ์สวีทอินบาร์
สวิตอินบาร์
จะอร่อยขนาดไหนต้องตามไปชิมค่ะ และนี่คุณผู้ชมค่ะถึงแล้วค่ะกับสายพันธุ์ที่แบบว่าถือเป็นไฮไลท์ของ
ส่วนนี้
สวนแบเลาะก็คือสายพันธุ์ที่แบเลาะมีการคิดค้นที่เราพูดตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยก็คือพันธุ์สวีทอินบาร์
ครับ ครับ สวิตอินบาร์
ซึ่งมันมีที่มาที่ไปแล้วก็ อยากจะบอกว่าในสวนนี้ที่มันมีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นแต่เริ่มที่จะทดลองปลูกสายพันธุ์นี้ก็อยู่ประมาณกี่ต้นนะคะแบเลาะ
ครับ ครับ ณตอนนี้อยู่ประมาณสิบกว่าต้น
สิบกว่าต้น
แต่ว่าที่จะลงมาเยอะนะครับฝั่งนู้นจะลงสวิตบนเลย
ก็จะเริ่ม
ที่ว่างอยู่
เพราะว่าหนึ่งคุณผู้ชมคะไอพันธุ์สวีทอินบาร์เนี่ยหนึ่งมันสามารถที่จะตัดเร็วขึ้นได้สองรสชาติ
ครับ หวาน
อร่อยเพราะว่าเราเอาทั้งสองสายพันธุ์มารวมกันจนเกิดเป็นพันธุ์นี้
อ่า ครับ ครับ
ถ้าอันนี้แบบว่ามันดูแบบความแตกต่างยังไงคะว่ากับสองอันที่ผ่านมาแบบลักษณะของลูกมันเห็นชัดเจนไหม
อันนี้สีสีสีมันจะออกดำเหมือนกันพอมัน พอมันออก เกือบแก่นะมันจะออกเหมือนกับคล้ายๆน้ำผึ้ง
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อใน
เนื้อในจะต่างกัน
ต่างกันเยอะมากเลย
เอาง่ายๆเลยเมื่อกี้ไอ้สองสายพันธุ์ที่เราไปดูมาตอนแรกๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งก็ดีหรือว่าพันธุ์ เอ่อ
โปรดก
อะไรแล้วนะโปรดกก็ดีมันจะตัดอยู่ที่ประมาณ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเจ็ดสิบ
แต่ถ้าพันธุ์สวีทอินบาร์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมการันตีได้เลยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วแต่ขณะนี้เราที่เรามาถ่ายทำอ่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดคิดว่าจะลองชิมอ่ะเบลเราคิดว่ามันน่าจะได้ไหม
ครับ ได้ได้ ได้แต่ว่ามันมันอ่ามันมันจะอร่อยเหมือนกับพันธุ์ที่เรากินกินเมื่อกี้มัน เป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะเดี๋ยวจะลองดูนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้เบลลหาลูกที่มัน
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวจะหาลูก อ่า
นี่ไหม
ใหญ่ๆหน่อย
โอเค
อ่า
นี่นี่คุณผู้ชมอันนี้แค่แบบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ่าความอร่อย
อุ้ยแกะไม่ได้อะค่ะ
ก็แกะเป็นนะ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเลยนี่มันยังอ่อนอยู่เลยนะ
ที่เดียวครับ นี่ก็ยำกว่าอ่าเนี่ย
ที่จริงอ่ะก็คืออยากจะบอกว่ามันตัดไม่ได้นะตอนนี้แต่ว่าคืออยาก
ไม่ได้ไม่ได้ อืม อยาก
ไหนๆมาแล้วอ่ะ
มาแล้ว
ต้องชิมหน่อยว่า
ก่อนที่ที่ที่บอกมาให้มาวันก่อนนี้ไม่มีเวลาใช่ไหม
นั่นไงเสียดาย
ก็หมด เนี่ย
ลองชิมแล้วกันนะ
อ่า
อ๋อ มันไม่ฝาด
มันไม่ฝาดมันจะหวานกรอบอย่างเดียว
อืม
มันไม่ไม่ฝาด
อ๋อ ใช่
มันจะ
มันจะออก
อ่า
หวานหวาน
หวานหวานนะตอนนี้มันมันหวานมันมันฮะ
หวานหวานแล้วก็มันมันเปรี้ยวนิดๆอ่า อ้าว อืม นี่จะให้ดูว่า
อ่าดูมันมันเละ
ดูเม็ดมันสิคุณผู้ชม นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือว่า
อ่าอ่อน
เม็ดมันยังอ่อนมากอ่ะ
อ่อน อ่อนมากอืมสีขาว
อืม
อ่าเม็ด
อืม
เนี่ยจริงๆเม็ดมัน
แต่ก็คือว่าเหลือเชื่อตรงที่ว่ามันไม่ฝาดจริงๆ
มันไม่ฝาด
แล้วมันก็หวานแล้วด้วย
หวานด้วย
หวานอมเปรี้ยวนี่ขนาดแค่
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะหวานขนาดไหน
อ่า ครับ
เพราะว่าขนาดเนี้ยการันตีรู้ว่ามัน มันกินได้
อ่า
มัน มันกินได้แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาตัด
อ่า ไม่ถึงดูเม็ด
เพียงแต่ว่าพี่ต้นแค่อยากจะชิมดูว่ามันแตกต่างกับไอ้สองสายพันธุ์ยังไงแค่นั้นเอง
อ่าอ่า อ่าอ่า
นี่ไม่อยากจะเชื่อ
ครับ ครับ
และนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แบบแนะนำเลยในใครที่แบบว่าหลงไหลในเรื่องของรับประทานของสละ แนะนำว่าที่สวนแบเลาะอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นอกเหนือจากที่เรารู้จักกันดีก็คือสายพันธุ์สายน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึงสายพันธุ์โปรดก
ครับ
อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถือว่ามีหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับ
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยก็ได้เพราะว่าแบเลาะเป็นผู้คิดค้นสายพันธุ์นี้ขึ้นมานั่นคือพันธุ์สวีทอินบาร์ของที่นี่ค่ะ
ครับครับ อ่า สวิตอินบาร์ครับ
เกร็ดความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอแนะนำสละสายพันธุ์ใหม่สำหรับสายพันธุ์สวีทอินบาร์นะคะ ซึ่งเกิดจากการทดลองผสมเกสรดอกสละสองสายพันธุ์เข้าด้วยกัน โดยได้รับการแต่งตั้งชื่อจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาในนามว่าสวีทอินบาร์ค่ะ ที่มีความหมายมาจากคำว่าสวีทที่แปลว่าหวานนะคะ ส่วนคำว่าอินย่อมาจากอินโดนีเซีย เป็นแหล่งกำเนิดของสละอินโดค่ะ และคำว่าบาก็ย่อมาจากสะตือบานะคะ ซึ่งเป็นนามสกุลของผู้คิดค้นหรือว่าของเกษตรกรนั่นเองค่ะ ส่วนจุดเด่นของสละสายพันธุ์สวีทอินบานะคะ ก็สามารถตัดขายได้เมื่อมีความสุกอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติแล้วนะคะ สละจะตัดขายได้ประมาณความสุกอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการคิดค้นสละสายพันธุ์ใหม่ หนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีต้นกำเนิดที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
ระยะแบบนี้ที่เราจะไปผสมเกสร
นี่นี่คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
อ่าเนี่ย เนี่ย
มันคือระยะ
อ่า อ่า
พร้อมที่ว่าจะผสมเกสรได้แล้ว
อ่าเนี่ยเกสรที่เหลืองเหลือง
ค่ะ ที่เหลืองๆนี่แหละนะถ้าเกิดสังเกตนะคะ
ที่เกสร
มันก็จะเหลืองๆอยู่
อ่า ครับ
แล้วเราก็จะตัดนี่แหละใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เราไปผสมต้นตัวเมีย
กับตัวเมียครับนี่อ่าเกสรเนี่ยบอกระยะระยะเวลาด้วยนะพรุ่งนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อ่าตัดวันนี้ตัดวันนี้ต้องไปผสมเกสรวันนี้ เหมือนกับว่าถ้าเราตัดตอนไหนก็ต้องไปผสมเกสรในวันนั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่
เพราะว่าอ่าอันเนี้ย หมดแค่วันนี้เพราะว่ามันมันมันเลยเวลาเยอะแล้วดูถ้าถ้าถ้ามันจะใช้พวกนี้อีก
อ๋อ
อย่าให้มันบางถึงนี้ ถึงยอดมันอ่ะเนี่ยยอดมัน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบางตรงนี้ก่อนบางนี้ก็แค่ไปถ้าเราสมมติว่าเราไปตัดบางตัวนี้
อือฮะ อืม อืม
พรุ่งนี้ใช้อีกได้
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ไป
เนี่ยตัวเมียกำลังบางพอดีนะครับ
อือฮึ
อ่าตัวเมียช่อนี้ ถ้าสมมติว่าวันนี้กำลังสวย
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ค่อยดีแล้ว
อ
ผสมืได้
ม
แต่วันนี้ผสม โอเคติดเยอะมากเลย
อ๋อ หมายถึงว่า
ระยะมันอยู่แบบนี้
ระยะคือมันพร้อมที่จะแบบให้ลูกออกมาแบบดกแล้วก็สวยงาม
อ่า ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้มันถือว่ามันก็ได้แหละแต่คุณภาพมันไม่ดี
ได้นะแต่ว่า ไม่ดีแต่วันนี้กำลังสวยเลย
ค่ะ
อย่างช่อนี้ ต้องพรุ่งนี้
อ๋อ ถึงจะผสมได้
กับมารุนี้ ที่ผสมได้นะยังมีสองช่อ
ค่ะ โอเค แล้วเราทำยังไงคะ
นี่นี่นี่ก็เป็นเป็นลูกที่เราจะ ใส่เกสรให้มันนะครับ
อ๋อ
ก็อันนี้ผมจะไม่ผสมนะครับ
ค่ะ
ให้น้องผสม
ให้น้องส้นทำเหรอ
ครับ
ได้
แล้ว ช่อนี้ถ้าติดเมื่อไหร่ผมจะส่งไปผมจะไม่ขาย
ไอ้ ยะ
ดูว่า เก่งไม่เก่งนะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ว่าถึงเราเอาตัวผู้มา
อ่า
มันก็จะติดได้ มันก็ต้องมีเทคนิคของการผสมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็เทคนิคก็ผมบอกมาหมดแล้ว
อ่าเทคนิคหมดแล้วช่วงเวลา
ช่วงเวลานะครับ ครับการผสมสละอินโดเนี่ย
ค่ะ
เวลาช่วงเนี้ยที่เหมาะ
โอเค
การผสมเพราะว่ามันจะติด
เพราะฉะนั้นถึงถ้าพี่ส้นเป็นไม่เป็นยังไงมันก็ต้องออกลูกแน่นอนช่อนี้
ง่าย ครับไอ้ช่อนี้ ผมจะได้โทรบอกว่า กินได้แล้วมารับด้วย
มารับได้โอเคค่ะ
ครับ อันเดียวพอ
อ่าค่ะ
แล้วก็มามา เคาะเคาะบนนี้ เคาะเคาะให้มัน
นี่เหรอ
ครับให้ให้เกสรมันลง
ลงไหมอ่ะ
ดีให้มันแรงแรงหน่อย
อ๋อติ
นี้ด้วย อ่า อ่า
<laughs> แบบนี้เหรอคะ
อ่า ผมเคยเคยเคยให้
มันเหมือนไม่เห็นมันลงเลยอ่ะแม่
ลงลงกลิ่นกลิ่นกลิ่งมาหน้ากลิ่งมาหน้ากลิ่งกลิ่ง
ลงเหรอ แล้วถ้ามันแรงมากแล้วมันหักทำพรื้นี่
หักหัก
ก็ต้องอย่าแรงเกิน
อ่าพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ได้แล้วเหรอคะ
อืมได้แล้ว
เหมือนไม่ติดเลยอ่ะ
ติดแล้วจะไม่ไปเอาที่ไหนแล้วนะ
คือ
ก็ใส่ไว้เนี่ย
อ่า เสียบไว้
อืม
อ๋อ
เก็บไว้เนี่ย ไม่ต้องถ้าถ้าจะไปใช้ต้นอื่นก็เอาไปได้
เอาไปได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็เสียบไว้อย่างนี้
นี่ ไม่เอาแล้ว อืม
อืม
แล้วก็พอเสร็จต้องใช้ร่มให้มันด้วย
อ๋อ ใส่ร่มให้มันด้วย
ครับเพราะว่าช่วงบ่ายน่าจะฝนตกมา
ฝนตกโอเค
มัน
กางร่มให้มันหน่อยนึง
อ่าการร่มให้มันหน่อยเนี่ย
โอเค คุณผู้ชม อันนี้คือสละของพี่ซ่อนค่ะ อีกประมาณ
อ่า
ห้า เดือนเดี๋ยวพี่ซ่อนจะดูว่าผลผลิตอันเนี้ย
ครับ ครับ
พี่ซ่อน
ดีประมาณไหน
แต่พี่ซ่อนเชื่อว่ามันต้องอร่อยสุดๆแน่เลย
อ่า อ่า ครับเนี่ย
นี่
เนี่ย
โอเค
ครับ
คุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะทิปซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนสละของแบลเลาะนะคะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าน่าจะมีหนึ่งเดียวเลยแหละในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กับพันธุ์สวีทอินบาร์ถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยที่แบลเลาะนะคะท่านนี้แหละเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาที่สำคัญค่ะมีการการันตีเรียบร้อยแล้วว่าพันธุ์นี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถที่แบบ รับประทานแล้วก็อร่อยด้วย
ครับ
คือจากที่ไหนนะคะเบลล่าคะ
ก็อาจารย์กับ
สภา
เลขาสภาการศึกษาจากกรุงเทพเขาตั้งชื่อให้ผมเพราะว่า
อืม
ผมบอกบอก กับอาจารย์ว่า เพราะว่าผมเป็นครูไง
มี ค่ะ
ก็ผมบอกอาจารย์ว่าผมได้ ศึกษาเรื่องสละนี้มามาผสมสละนี้ประสบความสำเร็จ
อืม
เขาก็ตั้งชื่อให้ผมก็ชื่อสวิต
เป็นสวีทอินบาร์
อินบาร์นะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเป็นชื่อที่มีความหมายก็คือสวีทหวาน
ครับ
อินก็คือ
จากอินโด
จากอินโดสละต้นกำเนิดก็คือมาจากอินโดแล้วก็บาร์ก็คือเป็นชื่อนามสกุลของแบลเลาะนั่นเองจนกลายเป็นสายพันธุ์ที่ถือว่ามีหนึ่งเดียวเลยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คือที่นี่ค่ะที่สวนแบลเลาะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลากับสายพันธุ์สวีทอินบาร์ค่ะเบลเลาะค่ะเป็นไงบ้างคะตรงนี้อยากจะให้เบลเลาะได้พูดถึงความภาคภูมิใจที่เราได้คิดค้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์อย่างน้อยแหละตรงนี้แหละสละของพันธุ์สวีทอินบาร์เนี่ยมันสามารถที่แบบจะขายได้แล้วก็เป็นการอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภคสามารถที่จะมาอุดหนุนในสวนของเราเนี่ยค่ะ
ครับ อินโด นามสกุลผม ครับ นะครับ ครับ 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 ครับก็ผมในส่วนผมก็มีความภูมิใจนะครับที่ผมเอาเอาสละพันธุ์นี้มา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 ทำเป็นสายพันธุ์ที่เกิดในอำเภอยะหานะครับเพราะว่าความอร่อยทุกคนที่มาการันตีเกือบทุกคนว่าอร่อยจริงหวานจริงไม่มีความไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ในฐานะที่เป็นครูภูมิปัญญาไทยนะครับ ก็การศึกษาผมก็ไม่มีแค่เน้น ความรู้ภูมิปัญญานะครับของคนคนสมัยโบราณแล้วก็มามาประยุกต์ใช้ในวงการเกษตรนี่ก็ก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ ต่อไปนะครับอนาคตผมนะครับผมคิดว่าสวิตอินบาร์เนี่ยผมจะลงเยอะนะครับ ทำไม ผมการันตีได้เลยว่าเมื่อกี้เราชิมอยู่
ยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ผมจะส่งให้ลูกค้า
ใช่
การตัดสละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมส่ง ถึงเชียงรายก็ได้ลูกสละผมไม่เสีย
อืม อ่า
เพราะว่ายังไม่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 สุกเกิน
สุกเกินไปคือระยะทางที่มันจะเดินทางเนี่ยมันสามารถเดินทางได้อีก
อ่าอันนี้ที่ ครับครับ ครับอันนี้ที่ผมความภูมิใจผมผมว่าอนาคตผมนะครับผมจะ
อืม
อยู่กับสละพันธุ์นี้นะครับ
ค่ะ
ได้ให้เยอะกว่านี้อีกนะครับ
อ่าค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ส้นนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะแบลเลาะนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกสละโดยเฉพาะค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์อย่างที่เพนเลาะบอกก็คือว่ามีแค่หนึ่งเดียวในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งอยู่ที่นี่นะคะในสวนของแบลเลาะอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะแบบว่าอยากจะลองชิมสายพันธุ์เนี่ยพี่ส้นแนะนำเลยว่าให้โทรมาที่แบลเลาะโดยตรงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันช่วงไหนที่พร้อมที่แบบตัดแล้วก็ส่งมือของลูกค้าได
ครับ ครับ ครั้บ
เพราะฉะนั้นแบลเลาะค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ
ครับ
รายการเกษตรทำกินต้องขออนุญาตแบลเลาะมาอีกครั้งแล้วก็มาอีกหลายๆครั้งนะคะ
ได้ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะต้องขอขอบคุณแบลเลาะมากๆเลยพร้อมกับได้ชิมสละทุกสายพันธุ์ของที่นี่อย่าลืมนะคะใครที่สนใจอยากจะลองชิมสละพันธุ์ สวิฟอินบาร์นะคะก็สามารถลองโทรเข้ามาได้ค่ะที่แบลเลาะแล้วก็รวมไปถึงคำปรึกษาต่างๆของการปลูกสละ
ครับ
พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าแบลเลาะนะคะก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องของการปลูกสละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ